สวัสดีค่ะ แม่ขาสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ แม่ขาสวัสดีค่ะ คุณพ่อขา
จ้าจ้า
คุณพ่อขาสวัสดีค่ะ อ่า พบกับครูพันธุ์ตุลากันนะคะคลิปครอบครัวครูพันธุ์ตุลากันค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วครูภาวินียิ้มเป้ยเป้ยกินข้าวอิ่มแล้วค่ะ แต่นี่มาครอบครัวนี่เด้อค่ะ ครอบครัวครูพันธุ์นี่แหละค่ะ บัดทีนี้ก็ มีสมาชิกในการกินข้าวหลายคนประดอกสวัสดีค่ะ เอาทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะน้าแดงสวัสดีค่ะคุณฤทธิ์สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะหลังจากที่
ไก่ทอดผู้ถูกว่ะ
เบิ่งเขาหลังเนี้ย
เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้
ปั้น
เมนูหยังมื้อหยังเมนูหยัง
ออมเป็ด
เอา
ออมไก่อำเป็ด
กูนะ
ออมไก่อำเป็ด
อาม ออมไก่อามเป็ด
ครับ พอเพียงพอเพียง
อ่าพอเพียงละไก่ก็เอามาจากนาแล้วที่เขาเลี้ยงไว้
จากนะเป็ดเก่าอยู่นะ
เออเขาเลี้ยง
ไก่เอาแม่ไก่
ไก่เก่าอยู่นะ
ไว้เออ
มาพี่รถ มา
ที่เขาเลี้ยงไว้อยู่นานั่นแหละค่ะ เอามาอ้อมกิน เพราะว่าอัน ก็กินปูกินปลากินเป็ดกินไก่
เปลี่ยนอาหารไปเลย
ไอ ค่ะ เปลี่ยนอาหาร ก็อยู่แบบพอเพียงเด้อค่ะ ผักมีซี่ใบก็เก็บมาแต่นาแล้วค่ะ เก็บมาแต่นาเฮานี่แหละ
มือกับซุปน้ำบักแข
เออเมื่อเช้านี้ซุปยอดบักแข ซุปดอกแขแซ่บบ่พี่ไอ้พี่ไอ้แซ่บบ่
ครับ
แซ่บ อันนี้ผัก ผักเขาก็ปลูกเองเด้อค่ะ
ทำไปรถเนาะ
แซ่บบ่คุยรส
บ่
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
หาเนี่ย ยำเขาพอตอบเลย
แซ่บค่ะนี่ครอบครัวครูพันธุลากันเด้อค่ะกำลังกินข้าวย่างอร่อยอร่อยเลยครูฤทธิ์แซ่บบ่ครูฤทธิ์แซ่บบ่
เอา เอาเอาผักผักผัก
แซ่บครับ
แซ่บครับผักโอ
บ่มันขมอะไรโอ้
้ผักอันนี้ก็ปลูกเองเด้อค่ะ
บักแหล่นะ
นี่ละ ผักเพื่อชีวิตเจ้าอ่ะผักสีม่วงอ่ะ
เออ ผัก ผักสีม่วง โอเคค่ะ
อ่าหอยหน้าบ้านบ่
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแซ่บค่ะเป็นตาแซ
คือ่ไงไข่ผู้ใหม่ไม่รู้นะ
บ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ
หมู
กินข้าวนำกันเด้
ห่างสองมือบ่เสียเจ้
อกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เว้นไว้มือนึงมือนี้ไปห่างแล้ว
แซ่บหลาย
จืดแล้ว
เออห่าง
นี่ค่ะออม
ยังดับ
ออมออมไก่นะ
ออมไก่อันนี้อำเป็ด
ใส่บักสีลาวใส่บักสีลาวอันนี้ออมไก่อันนี้อำเป็ดด้วยท่านเดี๋ยวทำไมมันตี
จอยเอาดูไปทอดไหมมันสุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเด้อ เดี๋ยวไทย เอฟ ซี เบิ่งก่อน อันนี้คือ
อันนี้ก็ทอด
คือออมไก
อันนี้ท่อดทอดเป็ด
มันบ่ อันนี้ก็อำเป็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอำเป็ดอำเป็ด
ไว้ที่บาทพอ อันนี้ทอดดูกเป็ด
อันนี้ก็ทอดดูกเป็ดค่ะ
กับทอดหมู
อันนี้ก็เป็นอำเป็ดค่ะโอ้เป็นแต่แซ่บหลายเนาะมื้อเนี่ยเนาะ
ทำอะไรน้ำ โอ้ รดน้ำ
แซ่บบ่ป้า
ไก่หมูนี่พวกมัน่
แซ
แซ่บป้าจ้อยแซ่บบ่
บ
ห่างไว้แค่คนแน่
จับดูกเห็นว่าซาน
คิดหนึ่งได้รถยังไง
อืมแซ่บหลายได้ป้าดอกเบิ่งดูเปียงยังปากแดงกินข้าวอ่ะป้าด
หลังที่หลังบ่เสียตัว
หน้าผมพ่อ
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินมาสั่นป้าดอกสโลแกนเราอะคือคุมพันนั่นแหละคุมพันกับปากบ่แดงออกบ้านบ่ได้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่ให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์
กูมันแค่นี้ เปลี่ยน
เป็นกำลังใจให้ช่องครูพันตุลากันเด้อค่ะเด้อนี่แหละครอบครัวครูพันน่ะเป็นครอบครัวหนุกหนานหมายความว่าเป็นครอบครัวที่มีความรักความสามัคคีกันบ่เคยด่ากันจักเทื่อ
ไปไทยน้ำมันรู้ป่ะเนี่ยกูล่ะ
เออ
ตัว
บ่เคยบ่เคยด่ากันจากเที่ยค่ะ มีความรักความสามัคคีกัน มีจักคนก็ครอบครัวเขาอะ
สิบแปด
สิบเก้าคนสี่ครอบครัวสี่ครอบครัว กินข้าวอยู่หลังบ้านครูพันธุ์นี่แหละค่ะ พอดีก็เฮ็ดเฮ็ดหลังบ้านน้ำกัน กินข้าวน้ำกันเป็นหลานอเนกประสงค์ค่ะ
นั่นวัยรุ่น
อ่า อ่าอันนี้กลุ่มวัยรุ่นไทยไม่ได้แล้วกลุ่มวัยรุ่นนะ เออเขาไทยแต่สุมผู้เฒ่านี่ละเนี่ย
เขาแล้วมูเป็นไง
เออ วัยอันนี้วัยกำลังกินกำลังนอนเนี่ยวัยเนี่ยค่ะ เออก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ตุลากันถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้แล้วก็ที่ถ่ายทอด สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็
กูเอาแนวหนอนให้ไอ้
วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ตุลากันค่ะ ไอ
มันมีแบบนั่งแบบเป๋ไม่อ่ะ
เมื่อแหลงนะครูพันธุ์กับภูริศนะ ไปเก็บผักเนี่ยค่ะ
นี่นั่งไว้งูดิ
ไปเก็บผักมานะมีบักแข้ง
บ่แม่นบ่ได้นอนบ่กินเปไม่นั่นน่ะ
มีบักแข้ง มีอย่างล่ะ มีบักทั่วแปบ มีบักกันจอง
ปักแข้ง
บักแกบบัก
ตำอย่างนี้เดี๋ยวยังอยู่แบงหลง
ไปส่งไอ้เซฟ
ต้นหอมผักชี
ไปส่งเสือมัน
กินเบิดมื้อเจ้าบ่เดี๋ยวแรง
ที่เก็บมาจากสวนนะคะ ที่เก็บมาบางแหลงนะ เอามาใส่อมเบิดเลยแซ่บป่ะสัน
ไปวนหาสามสนามไปเจออยู่โรงเรียนชายเนี่ย
แซ่บหลายนี่แหละค่ะ
ผักอีเลิศนี่ก็แซ่บแซ่บ
อันใดปะดอกใดชูบ้างดู
ผักอีเลิศ
โอ้ มีประโยชน์ยังไงป้า
โอ้มันแก้ได้หลายอย่างเนี่ย
เจโอ้ กินลงไปท่าน
นะ
อันนี้ก็เก็บมาจากนาเขาแม่นบ่
ไปซ้อมแป๊บ
แม่นบอกเอามาจากที่อื่นทั้งนั้น
โอ้นี่ค่ะผักเก็บมาจากนาเด้อค่ะ พี่น้องเก็บมาจากนา
มันก็บอกว่าอยู่
กูนะ ป้าดใบเปิงเคืองเปงเคง
ไม่ตอนไปซ้อม
แซ่บหลาย
ซ้อม ซ้อมบอลนะ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าพี่น้องนี่เข้ามาเบิ่งหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวครูพันธุ์ตุลากันนะคะเด้อ
บอกว่าอยู่ที่ไรพละก็
ครอบครัวพอเพียงเก็บผักเก็บอะไร เก็บผักเก็บมีมาจากสวนนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามแมลงกินข้าวก็กินน้ำกัน
กินมาแล้ว
กินอย่างมีความสุข
มีหลายโรงเรียนจำนวน
แล้วก็มีคุณพ่องามชมชื่น แม่แช่มชมชื่น เป็นเอ่อ
เรียนตั้งหลายวันมาซ้อม
เอ่อคุณพ่อคุณแม่ ที่เคารพรักของลูก
อืมผัก
ๆอ่าพ่องามชมชื่น แม่แช่มชมชื่นก็อายุแปดสิบหกปีแล้วเด้อค่ะเอ่อเป็นร่มโพล่มไทรของครอบครัวคุ้มพันตุลากันค่ะ แซ่บบ่ป้าจ้อย ป้าดขออนุญาตเด้อค่ะ พี่น้องจับกระดูกเป็ดแห่นจวดจ้าดจวดจ้าดกันอยู่นี่ละ
สายมีสามทีม
แซ่บหลายคร
กระดูกอันันี้ละ
บ ครับนั่นแหละ
พอแล้วยาย
นั่นแหละนั่นแหละหน้าแดงนั่นน่ะเสื้อสีสีน้ำเงินนั่นน่ะเฮ็ดกับข้าวโอ้ยเบิดเท่านั้น
ฟ้าสีฟ้า
เบิดเท่านั้นเสื้อสีฟ้าจากเราเอาอย่างใส่แดงว่าเป็นผักมีแล้วก็กวดกวดกวดใส่หม้อ
ไอ้หน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลายเราใส่เนี่ย
แซ่บบัดเนี่ย แซ่บว่าซั่นพี่น้องเอ้ย คือเห็นมือไอ้เราก้อยกุ้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ป๊าดพี่น้องก็ชื่นชมหลาย
อ๋อบ่
ก้อยกุ้ง
มันมีไข่ไก่เด็ก
แซ่บ
รู้ก่อน
อืม
ไม่อย่างลูกกับพ่อ
ไก่มีเรื่องมัก
บอก เอฟ ซี มาซื้อหมูป่าเนี่ย
เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี อ่าท่านใดสนใจหมูป่านะคะ ก็ติดต่อมาที่คุมพันตุลากันเด้อค่ะ แท็กไอไอ
ราคากันเองราคาเว้ากันได้ว่าซั่น
เออ มีหมูป่านำเด้อค่ะ เลี้ยงหลายอย่างเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
จับไปด้วย
เลี้ยงงัวเลี้ยงหมูป่า หลายอย่างค่ะขายไหนแล้วค่ะ เป็นกันเองค่ะ มาซื้อได้เด้อค่ะเด้อ
หมูป่าสิบเอ็ดตัว
เลี้ยงงัว
เว้าถูกใจจับไปรถพะนะ
เออ
ราคาเว้ากันได้
หมูป่ามีสิบเอ็ดโตค่ะ หมูป่าครูวิโรจน์ปิ่นงาม ถ้าใครต้องการที่จะซื้อไปเลี้ยงไปอะไรก็ติดต่อได้นะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะหมูป่าหมูป่าที่ไทยให้เบิ้งมือนั่นแหละ
ราคาเว้ากันได้
เออราคาเป็นกันเองเว้ากันได้ค่ะ เท่าใดอยากได้เท่าใดก็เดี๋ยวก็คุยกันได้ ราคาบ่แพงค่ะ เป็นกันเองเพราะว่าครูวิโรจน์ใจดี ค่ะ ครูวิโรจน์เราบ่เว้ายากจากเที่ยหรอกเราใจดี แซ่บบ่ค่ะพี่น้องแซ่บบ่
เอาละ
แซ่บก็ขอเสียงหน่อย อิ้วขอเสียงหน่อย กดไลค์หน่อย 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 ถ้าอร่อยกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อย โอ้รักเหรอแบบเนี้ยรักเหรออ้าวครูฤทธิ์อ่ะ นั่งกินเนากินเนาครูฤทธิ์อ่ะครูฤทธิ์อ่ะ ครูฤทธิ์ขอเสียงหน่อยครูฤทธิ์อร่อยไหม
กุลิศอร่อยก็กุลิศอร่อย กุลิศอร่อย
ยกนิ้วเลยครูฤทธิ์ยกนิ้วเลยแซ่บหลายไปสั้นวะ
พ่อหางโกนเนาะ
โป้มือพงเลยกุลิศ
เออยกนิ้วโป้มือโพงเลย ยกแล้วยกอีกกดไลค์กดแล้วกดอีกครูฤทธิ์เราแซ่บหลายอันเพราะว่าวันวันจันทร์ฮอดวันศุกร์น่ะบ่ค่อยได้กินหยังปานใดมีแต่ส้มตำกับอีหยังก็
เกาะแหงไว้
ที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละมีส้มตำกับต้มปลา ส้มตำก็ กินซุมื้อ ส้มตำไหม กินซุมื้อละ
เปลี่ยนตัวกันแล้วสู
ตำหนึ่งเหรอส้มตำตะลิ ตำหนึ่งเหรอ
มันเป็นผู้สูงอายุ
แต่ว่าส้มตำมีมีไอ้ประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยค่ะคุณเพียงกินซุมื้อ
ห่วงอาหารไร
เอาละเอาละ
เพราะว่า ธาตุอาหารจากบักกอนะคะธาตุอาหารจากบักกอนะมันมีประโยชน์หลาย
บ่ สวัสดีค่ะ จบ
ยังค่ะยัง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 
จ้า
ยังค่ะ
แทนแท
ยังค่ะ
น
ยังค่ะ
นั่งไงอ่ะ
โอเคอันอันอันครอบครัวโค้งพันนะมักถ่ายคลิปเด้อค่ะมักหลายมีแต่คนเรียกร้อง ว่าอันมีความสุขหลายถ้าได้ถ่ายคลิปประสั้นเพิ่นว่านะ
มันก็จะไหลเพ่นจะไทยตนสันกิน
เออกินคำใหญ่
อืม
กินคำใหญ่
บ่เป็นหยังก็ขอโทษขออภัยค่ะ ถ้ากินคำน้อยมันบ่แซ่บเพิ่นว่าน่ะ ให้ให้กินคำใหญ่ๆกินโลด
อยากอายเอฟ ซี
โอ้ย เอฟ ซี เพิ่นบ่ว่าดอกค่ะ เพิ่นเป็นกันเอง เอฟ ซี เฮาก็ได้ ก็ขอบคุณหลายๆขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
มักผักอ่ะ ครอบครัวนี้มักผักแล้วจ้า
เออ ครอบครัวนี่มักผักผักก็เก็บมาจากไร่จากนาแล้วค่ะ อืม
ไอ้รักอยู่
เออ ลุงแอก็กินกาแฟก่อนนอน
มาเมืองเขาเพื่อสุขภาพเพื่อ
กินข้าวยังนะแดงข้าวยัง
เขาเพื่อสุขภาพ
ข้าวไรเบอรี่ที่ชูรู้ชูบังดูชูให้เพื่อนบังดูปาดเป็นตาสะอ่อนเนาะข้าวไรเบอรี่ข้าวเพื่อสุขภาพค่ะ
พูดละ ถึงข่าวถึงน้ำ
แต่ข้าวก็ยังเป็นข้าวเพื่อสุขภาพด้วยครอบครัวคุมพันนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ที่ฟังภาษาถิ่นไม่ไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยจะรู้เรื่องขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะช่องนี้เป็นช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะก็ถ่ายทอดในสามประเด็นหลักประเด็นแรกก็ในเรื่องของ เทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะประเด็นที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็ประเด็นที่สามเป็นเรื่องของคุณพ่อง่ามชมชื่น ในเรื่องของสืบสานเอ่ออะไรเนี่ยภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นแหละการจักสานตะกร้า แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ตุลากันค่ะพอเพียงพอมีพออยู่พอกิน ทำไร่นาสวนผสมค่ะทำไร่นาสวนผสมปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เออ ก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะเราก็มี เอฟ ซี บางกลุ่มเพิ่นก็บอกว่าครูพันธุ์เว้าภาษาถิ่นโลดมันค่อยเป็นกันเองมันค่อยไอ้ฟังแล้วมันค่อยมีแหงท้อง มีแหงท้องมีแหงใส่คิดฮอดบ้านพะนะเพิ่นว่านะครูพันธุ์ก็จัดให้แล้วเด้อค่ะเด้อเว้าสองภาษาคือภาษาถิ่นขออนุญาตเว้าภาษาถิ่นกับภาษาไทยเด้อค่ะเด้อ โอเคขอบคุณหลายๆที่ให้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจค่ะ อ่า เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจมาหลายค่ะขอบคุณหลายๆ ที่เป็นเอ่อให้ความรักความอบอุ่นกับครอบครัวครูพันธุ์ตุลากันนะคะขอบคุณหลายๆเลยค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยวก็ขอบคุณอ้าวทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพบกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ